นาย Chamnan แปงเขียว ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี ภูมิลำเนา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน การศึกษา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิชาเอกเทคโนโลยีการศึกษา ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนอนุบาลแม่วง อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนวัดกลางเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านแม่ข้าวต้มท่าสุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต หนึ่ง ผลงานและรางวัลในรอบปีที่ผ่านมา ได้รับรางวัลห้องเรียนดีมีคุณภาพระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ในรายการการสร้างเว็บไซต์ Editor โปรแกรมการนำเสนอ การสร้างเกมสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ได้รับรางวัลเหรียญทอง